ดึงหางออกเลยดึงหาง
นี่ครับพี่น้องครับหางมันครับ
ดึงเลยดึงเลยดึงเลย
โอ้มากล้าดึงปะดึงมาเลย
ดึงเลย
ดึงมาจับหลักบ่วงพร้อม
จับบ่วงพร้อมจับบ่วงพร้อม
จับหลักบ่วงออกมา
พี่น้องครับ โอ้มันแท้มันแท้มันแท้ หลังสุดท้ายเอ้ยพี่หมู่ว่าแม่นนั่น
โอ้ หลังที่ 10ครับ
เอา <laughs> มี10หลังแน่นอนครับพี่น้องครับพี่2ตัวครับโอ
2 ตัว้ครับ2 ตัว
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนนะครับ พี่หมู่เดอะสตาร์บ้านนอกนะครับมื้อนี้ก็ พี่หมู่ก็สิตามที่บอกไว้คลิปที่แล้วเนาะ สิพามา ใส่บ่วงหนูครับพี่น้องครับ กับทีมงานที่เก่าครับ นะครับ คิงเดอะสตาร์บ้านนอกคิวเดอะสตาร์บ้านนอกแล้วก็เคนะครับ เดี๋ยวพี่น้องเข้ากับสิไปเบิ่งกันนะครับเนาะใช่ล่ะบ่วงนี่ใช่ล่ะ นี่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศลมหนาวครับพี่น้องครับ ตามหา ทางหนูพี่น้อง เห็นหนูนานะครับเนาะ โอ้ยนายพรานแต่ละคนแต่งตัวว่ามันสิไปเที่ยว ไปเบิ่งครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับกำลังมาหา ข้องหนูสั่นพี่น้อง เอาไปเบิ่งกันครับ หนูนาช่วงนี้มันสิแบบว่าช่วงแบบ เกี่ยวเขาแล้วเนาะ หนูก็จะออกไปอยู่ตามน้ำนะครับใกล้ริมน้ำนะพี่น้องเนาะนี่ สระน้ำครับ ส่วนมากก็จะมาอยู่ตามจังสีแหละ เห็นไปนี่
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว
เห็นแล้วว่าสั่นเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆครับ เดี๋ยวท่อนใส่บ่วง แบบใด
นี่คือวิธีการใส่บ่วง
เป็นบ่วงสิ่งนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ่งบ่วงใกล้ๆก่อนเนาะ
คือเป็นบ่วง
นี่เป็นไส้ยางเห็ดนะ
สลิง
ลวดสลิงครับพี่น้องครับ
ลวด สลิง
แล้วก็มามันสิดีเด้งมันเดี๋ยวมาสาธิตด้วยสาธิตหนูแล่นต่ำเข้าไปด้วยเป็นไง
คือว่านี่ถ้าเขาเสียบไปแล้วมันบ่ คือว่าสมมติเราดูได้ว่ากัน เขาก็สิห่างดีประมาณจักเขาต้องใส่ห่างดีประมาณจัก เส้นหนึ่งหรือว่าครึ่งเส้น
เส้นหนึ่งครับพี่น้องครับ
คือว่าบ่ต้องให้มันคันใส่ติดดินนี่มันสิ
กันขามันยางมาเต้คอมันเงยขึ้น
กันขามันยาง เขาเพิ่มขึ้นให้มันว่ากันสิล็อกถือคอพอดีปึ๊บ
โอ้แบบนี้เองพี่น้องครับ ใส่ละทางหนูเจ้าเป็นยังไง
นี่ครับ
ส่วนมากมันอยู่น้ำมันขางเดียวพี่น้องครับขางสระน้ำเนาะนี่ เดี๋ยวใส่เสียบลงไปครับพี่น้องครับ
ประมาณนี้ครับ
หลังแรกเข้านี่ มื้อนี้เตรียมมาจากอันผ่าน
กำลังคิว 10 หลัง 10 หลังครับ10
10 ลังนั่นครับ
หลัง
นี่ครับพี่น้องครับเอาใส่ไว้นี่เนาะลังหนึ่งเนาะแล้วเขามายามกันเบิ่งครับสิใส่ไปจนครบ10ลังครับพี่น้องครับ
เออคิว
อันเขาใส่ยังครับในพานนี่
อ่ะ
เขาใส่หนูยัง
หนูพุกครับหนูพุก
หนูพุกหรือว่าหนูนาครับพี่น้องครับ
พุกหรือว่าหนูนา
เดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวอันนี้มันเป็นคลองที่ชัดมากเลยครับนี่ เดี๋ยวพาลงไปเบิ้งครับนี่ครับ โอ้ นี่ล่ะ นี่ครับนี่ คลองมันจะไปน้ำขางทางสิครับนี่พี่น้อง เบิ้งนี่สาธิตการใส่เบิ้ง เป็น วิถีชีวิตนะครับพี่น้องครับ การหาอยู่หากินเนาะ โอเค
เรียบร้อย สองหลัง
ไปเอาไปเบิ้ง กล้วยป่า
กล้วยป่า มันว่าเอาไปล่อหนูได้เป็นคนกินเลย
กล้วยครับพี่น้องครับน้ำขางกู้สะนะครับเนาะ
ปลา
กำลังหาทางหนูครับพี่น้องครับ เอ้นี่ยังขึ้นนี่ พันชิง ไอ้ยังกันใบกล้วยคือเป็นจังซี่
กูรู้
เอาให้ไปเบิ่งดูนี่เปิดให้เบิ่งพี่น้องเพิ่นเบิ่งดูนี่แม่นหยังนี่ เบิ่งครับพี่น้องครับมีหยังอยู่ในนี่
มันออกแล้วมันเป็นตัวแล้ว
อันนี้บ่มีนี่อันนึงนี่ เบิ่งครับพี่น้องครับ มีตัวหยังในนี่ครับ มีบ่
มันไปแล้วเป็นผีเสื้อแล้ว
นี่ครับ มันเป็นผีเสื้อกันครับพี่น้องครับ ตัวเป็นแบบนี้มันไม่มีตัวหนึ่งอยู่ทั้งบุญนะเดี๋ยวเราไปเอา แกะมาเบิ่งนะ เป็นธรรมชาติครับพี่น้องครับขึ้นอยู่น้ำต้นกล้วยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาแกะตัวนี้เบิ่งด้วยนี่นี่มันมีอยู่โอ้มันหกคนไป
มันเป็นผู้รู้
ได้บ่ย่างไปได้บ่
โอ้ลงได้บ่ล่ะ
คูรูสันครับพี่น้องครับคูรู หรือว่าอัน นอนนะครับ นี่เดี๋ยวมาเบิ่งครับพี่น้องครับ
เป็นตัวอยู่นี่
กินได้บ่ฮึ
กินได้
กินได้สันครับ
ต้องเอาไปหมก
เฮ็ดให้มันสุกก่อน โอ้นี่ก็เริ่มแล้วครับพี่น้องครับเริ่มหมดฤดูกาลมันแล้วครับพี่น้องครับจะเป็นผีเสื้อบ่ฮึ
เริ่ม สิเป็นผีเสื้อ
เป็นผีเสื้อแล้วครับพี่น้องครับเอาปล่อยมันไปซะ ไปเฮาไปหาหนูต่อเฮา ธรรมชาติครับพี่น้องครับ
ที่นั่น
ใช่ดูนี่
นี่เอาเบิ่งเอาเบิ่งเม็ดเอา
เป็นห้อยหนูกินอันยังก็ บักอือเส้นพี่น้องครับ
ฟักทอง
นี่ฟักทอง
มันมาใส่ละหน่วยมัน
นี่ครับพี่น้องครับเบิ้ง เมล็ดมันครับในมันนี่บอก
นั่นแหละ
นี่ครับนี่ครับหนูห้อยหนูกินครับแต่บ่รู้ว่าหมากมันจะใส่เนาะ เอาเบิ้งหาต่อไปเฮา เห็นบ่
เดี๋ยว อู้หลังจริง อู้หลัง
โอ้นี่ครับพี่น้องครับ ขวยครับพี่น้องครับแม่นบ่นี่ นี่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 
เออวะ อ้าวหวยมันตัวนี้หวยหนูตัวนี้
เป็นอัน หูหนูครับพี่น้องครับ
ดีทาง
เนี่ยเบิ่งทางมันเบิ่งทางมัน
อาจจะแม่นเออแม่นดีว่ะ
ทางแกนเตือนแล้ว
มันจะเปิด
เที่ยวเนาะ โคตรดีเด้
โอ้ทางมัน หัวตะมาสิวะ
ใส่ เบิ่งครับพี่น้องครับนี่ครับ เป็นทางหนูแต่มันเป็นแปลนๆแบบนี้ครับ มันจะเป็นร่องของมันเนาะจะเป็นคลองของมัน นี่คือขวยของมันเนาะ ขวยหรือว่าอันที่ว่ามันขุดหูเข้าไปแล้วครับพี่น้องครับ ขุดหูเข้าไปแล้วมันจะเอาดินออกมานะนี่ โอ้เดี๋ยวมันมีหูบังเคลียร์บังเด้อ หูต้องโยงเชิง เคลียร์บังหูมันครับพี่น้อง โอ้น่าจะถมดินไหมครับ น่าจะใส่ดินถมไหมครับ
ก็เลยเอาอย่างว่าอัด
หนูนั่นแหละ
คนเอาอย่างว่าอัดสิวะ
บ่มันเอาอัดหูมันไว้โอ้ย
เห็นบ่เนี่ย
คนเอายังมาอ่านนะ
เห็นบ่
ใส่มึงดู
บ่แม่นนะแม่นบ่ชิง
โอ้แม่นแหละ
ก็ยังอัดสิ
ถือ
ไอ้หูเนี่ยนี่แต่ดินคือตรง
โอ้เขา เอาน้ำมากอกบ่ในห้อยลง
ไม่ได้เสียน้ำมากกว่าคือปวดใจเดี๋ยวนี้
ได้บ่ฮู้
เฮ็ดแล้ว
เบิ่งครับพี่น้องครับเป็นหูหนูครับนี่
นี่จิ
โอ้เสียเป็นหูเข้าไปครับ เอาดักไว้นี่เฮาจักหลังนึง
เอาอันนี้จิ
เอาคิ้วมาดักหูเลยเฮา
ปากหู
หลังนึง
ดักปากหูนี่มีสิทธิ์อาจจะมีสิทธิ์หลายกว่าดักข้างเลย
นี่ครับ
มันต้องออกมาจากหูเลย
ฟังเสียงพานครับ
มันมีเปียวคือเก่าตัว
ว่ามันมีหลายหูบ่
มันมีเปียวออกคือเก่าตัวเนาะ
เขาบ่ได้กวนมันแหมเขาจะบ่ได้ออกเปรียวได้ล่ะ
ครับพี่น้องครับ
มันไปใส่มันสิออกหันตัวเนาะ
หนูนี่เฮาเฮ็ดเมนูอย่างไรแย่นี่หนู
ไม่ได้หยัง เจ็บบ่
โอ้คือปิดลวงหน้า
หนูวันได้อยู่ปะติถามหาเมนูเหรอปะติ
คิดหาเมนูแล้ว โอ้นี่
<laughs> ภารกิจหาหนูครับพี่น้องครับ กลางทุ่ง <laughs> ได้จากหลังแล้วฮะอัน
ได้ใส่ไป8 หลัง9 หลังครับ
8 หลัง 9 หลังแล้วครับพี่น้องครับโอ้ยหญ้ากับหกหลายพี่
8 หลัง 9หลังครับ
มันเป็น วิถีชีวิตนะครับพี่น้องครับ การหาอยู่หากินเนาะ
เรื่องเขาตัดหญ้าลง
ของคนอีสานน่าจะรู้ดีนะครับพี่น้องครับ
ตัดหญ้าอยู่นะ
หนูนาครับพี่น้องครับ
ที่ยางเกี่ยวหญ้า นี่ทีนี้ไป
พี่หมูเบิ่งก่อนคือจังหูมันเถอะ หาทางห้องก็จะดักตามทางครับพี่น้องครับ ทางหนูเนาะ
เรียกว่า
กินมึงดิ
มายัง พวกอันหมากไม้ผลไม้ป่าจันครับ
จักหมาใหญ่
พันคิงว่ากินได้ท่าน
ยังวะ
กินดิ
เอ้ยอย่าเด้อ
เออกินได้มันกินได้
อย่าเด้อ
มันกินได้อีหลี
ส่งโรงพยาบาลบ่ทันเด้อ
แก่แล้วมันแก่แล้ว
อย่า
มากันเอียงบุ
เอาอย่า
กูเคยกินอยู่
กินดิ
มันแก่แล้วกินไม่ได้มันสิตาย บอสนี่เป็นมาน้อยๆ
ไปครับพี่น้องครับ อันนี้เขาก็ใส่ไป
เนี่ย
10 หลังครับพี่น้องครับเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ
มันกินได้อยู่เนี่ย
หอดสวนพริกครับพี่น้องครับลักบักพริกครับ
พี่
ลักบักพริก
ซื้อแล้วเนาะ
ซื้อ
ไม่ได้ซื้อแล้ว
ลักบักพริกครับบ่ได้ลักกับพี่น้องเด้อ
ก็ตามแบบนี้ หาอยู่
อัน บักพริกเจ้าของนี่นะครับปลูกไว้ครับข้างคู่สระเนาะ นี่ครับพี่น้องครับ ปัจจุบันลักก็บ่แม่นล่ะ เอาเก็บไปเฮา อันนี้เฮาก็ใส่ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ
พริกดิบหรือพริกสุก
อันพวกเฮานี่มีโอกาสจักเปอร์เซ็นต์นี่ ใส่ไปนี่
60 40ครับ
เขาใส่ไปอันจากหลังเหรอ
ใส่ไป10 หลังครับ
10 หลังครับพี่น้องครับ
10 หลัง
เอาเปิดออกแน่หนานะเชิญผู้ชมอยากเห็นนี่
โควิดช่วงนี้โควิด
โควิดปิดหนากันครับพี่น้องครับ
ไว้ใจผู้ใดก็บ่ได้
สิได้อันลายปานใดเกาะ
อันไหน
เปอร์เซ็นต์ลายปานใดเกาะโอกาสที่สิได้นะใส่บ่วงไปเฮา
เปอร์เซ็นต์มัน 70% หรือ 80%
บ่โธ่พี่น้องครับแสดงว่าหนูเฮายังหลายยังมีอยู่เนาะ
หนูเขายังมีอยู่
ยังมีฮอยกินอยู่ครับพี่น้องครับ
แม่น
เบิ่งได้พูดเก็บเครื่องถ่ายครับพี่น้องครับนี่ครับ บักพริกอะ
พริกเนาะ
บักพริกเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ลักเด้อครับเด้อคู่สะเจ้าของครับนี่ครับ
พอแล้วสันนี่
ผ่านคิวครับพี่น้องครับ เอา
ตามไปให้เยอะ
มือแรงครับพี่น้องครับเดี๋ยวพี่มู จะพามาเบิ่งอีกทีนึงถ้าเกิดว่าบ่เป็นมือแรงก็เป็นมืออื่นเช้านะครับพี่น้องครับ พี่มูจะพามาหมอกที่ห้องไป ใส่บ่วงไว้เนาะพี่น้องเนาะ10 หลังนะครับพี่น้องครับ โอเคครับไปติดตามกันเลยครับรอพี่น้องเนาะมือแรงหรือว่า มื้อเช้านะครับตอนนี้ก็ ตะเวนก็ รับขอบฟ้าแล้วครับพี่น้องครับทั้งหมด โอเคครับพี่น้องครับ โอเคครับพี่น้องครับตอนนี้ กับพี่หมู่กับสิพาทีมงานครับพี่น้องครับนี่ ทีมงานข้างหลังเขาต้องใส่ไฟโคมนะครับ ไป ยามบ่วงครับยามหนูครับเขาใส่ไว้ตั้งแต่มื้อแรกนี่ ตอนนี้จักโมงครับพี่น้องครับเดี๋ยวถามพานก่อน จักโมงแล้วข้างหลัง
ตอนนี้ สองทุ่มยี่สิบห้า ครับ สองทุ่ม
โอเคครับ สองทุ่มกว่าพี่น้องครับสงสัยหนูเฮากำลังจะออกแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาไปติดตามกันครับพี่น้องครับไปยามบ่วงครับผมโอเคไปเลยครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับนี่ก็มากับทีมงานแหละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวอัน หนูเฮามันสิออกจากโมงนี่เฮาคือมายามยามนี่
อะไรครับ
อันปิดไฟก่อนมันเดี๋ยวบ่เห็นหน้าเว้ย พี่น้องครับ
อันหนูมาครับ หนูออกมาจาก สองทุ่มกว่า สามทุ่มครับ
ดึกๆเนี่ยมันสิออกแล้วเนาะค่ำมืดมาเนาะ
ดึกๆมันออกแล้ว
เพราะว่ายามนี่มันยามหนาวครับพี่น้องครับแดดมันบนแดด มันมืดเร็ว
มันมืดเร็ว
ครับพี่น้องครับนี่ครับทีมงานเฮาครับเดี๋ยวเฮาจะไปยามหนูครับพี่น้องครับ มันจะออกประมาณนี้แล้วเนาะปกติคนก็มายาย
สองทุ่มกว่า สามทุ่ม
เฮาเอาไว้จักใบไอ้จักบ่วงก็
10บ่วงครับ
10บ่วงครับพี่น้องครับโอเคไป
ไป
นำทางครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งหนูกันเฮาครับ เป็นยังไงรังแรกเฮา
กุ้งหลายหลายปะ
ฮะ
กุ้งเหรอ
กุ้งหลาย กุ้งหลายเลยใช้กุ้ง
ดูนี่ดูนี่ดูนี่ตาแดงเห็นไหมเห็นไหม
ครับ ปลาก็มีครับพี่น้องครับ นี่ ใส่บ่วงห่อบ่วงอยู่ใส่บ่วง
นี่เลย
หลังแรกเป็นไง
หลังแรก
โอ้โหหลังแรกบ่หมานครับเอาเก็บเฮาเก็บเลยนะครับ
เก็บเลยเก็บเลย
ครับ เก็บครับไปเบิ่งหลังที่สองครับเดี๋ยว โอ้ยหมานบ่หมานครับพี่น้องครับหลังแรกครับบ่มีแรงเลย ไปเบิ่งอีกครับพี่น้องครับนี่เป็นสระครับพี่น้องครับ หมองเฮามาใส่บางเว้นนี่เนาะพี่น้องเนาะไปครับครับ หลังสองครับพี่น้องครับ หลังแรกเขาผ่านไปแล้ว หลังสองครับ
โอ้
ฮะ
โอ้
เอาพี่น้องครับเอาแล้วครับพี่น้องครับ
พี่น้องครับพี่น้องครับ
โอ้
เรียบร้อยครับ
นี่นะครับ
แน่นอนอีหลีครับพี่น้องครับเดี๋ยว พี่หมูเบิ่งกันครับ
โอ้พันตีได้ไหมได้เนี่ย โอ้มาเดี๋ยวมาสิกัด
โอ้พี่ครับพี่น้องครับหนู โอ้หนูพุกย่างดีครับหนูนาครับพี่น้องครับ นี่ โอ้
ตีได้ไหมได้เนี่ย
ขอท่าเอาจัดการ
จับหางจับหาง
ฮะ
จับหาง
โอ้
หายมา
ตัวโอ้ตัวบักใหญ่ครับพี่น้องครับเพีย
อู้พัน โอ้หลุดซะเนาะหลุดซะเนาะหลุดซะเนาะ
อ๋อ
จับคอจับคอ
โอ้
กำกำ
เอาใจมัน
เออ
โอ้พี่น้องครับ
จับหางไว้เลยจับ
โอ้หมานหมานหมานครับหมานครับหมานทีมงานแน่นอนครับพี่น้องครับ
โอ้บ่วงพันเลยว่ะ
โอ้ขอท่าขนาดครับเดี๋ยวมาไกลๆดูนี่
ครับ
โอ้พี่ครับพี่น้องครับ
ได้อยู่ครับ
ตัวใหญ่เติบอยู่เนาะตัวนี้ประมาณจะ
จับ
ครึ่งโลได้บ่
จับดีเด้อ หลุด
โอ้กลับข้อไปดีเด้อ
คอยดีเด้อ
โอ้แน่นอนแท้ครับพี่น้องครับ หนูย่านนี่มันเป็นยังไงมันบ่เฮ้ยมันอัน
หน้าหนาว
หน้าหนาวหนูมันครับพี่น้องครับ
มัน
อืม
ขนาดฝนเนี่ยมันเข้า
หน้าฝนมันเข้าจังพี่น้องครับเอาโอเคครับพี่น้องได้ตัวหนึงแล้วครับไปเข้าไปต่อเนาะบ่วงเขามี10ลังครับพี่น้องครับไป
มาน้ำพาดนะครับ
ไปครับพี่น้องครับนี่
เนี่ยผมเห็น
หมาพานครับพี่น้องครับ ได้ไปแล้วตัวหนึ่งอาโชว์ด้วยตัวหนึ่งเฮาพี่ครับพี่น้องครับโอ้จะเห็นเมนูอย่างเฮาก็เบิ่งกันครับพี่น้องครับว้าตัวบักไงไปหนูพุกครับพี่น้องครับแน่นอนนี่หลีพานเฮาไปเบิ่งเลยครับมื้อนี้เป็นเดือนดับพอดีครับพี่น้องมืดมืดนอนหนูกับสีเข่าพอดีครับพี่น้องโอเคครับพี่น้องครับอันนี้หลังที่ไหนนี่พี่นายพัน
อันนี้หลังที่8ครับ
เป็นไงครับ
ที่8ครับหลังที่8
โอ้หลังที่8สั่นมานี่เกือบท้ามันครับพี่น้องครับเบิ่งซองเบิ่งโอ้หลังนี้พลาดครับพี่น้องครับ
หลังนี้พลาดโอ้
เอาไปเก็บไปไปต่อหน้าต่อหน้าต่อไปเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวไปในคัน
ไปไป
ไปครับพี่น้องครับ
ตามมาตามมาเอาไปถุงใส่บ่
บ่มีแนวใส่ครับพี่น้องครับไปเรื่อยๆครับ ไปครับพี่น้องครับ โอ้ภารกิจเฮายามดึกยาม <laughs> 2 ทุ่มกว่าครับพี่น้องครับอยากให้พี่น้องเอ้าได้บ่ได้บ่
โอ้
นี่ละนี่ละ
เออ
เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้ยทีละทีละทีละ
โอ้
เรียบร้อย
หนูบ่
หนูจับแน่เราบ่ดิ
โอ้
หูเลยเนาะ
พี่น้องครับ
มันคือเขาหัว
จับไปจับไว้ก่อนจับไว้ก่อนจับไว้ก่อน
ดึงหาง
โอ้ครับพี่น้องครับหมงหูครับพี่น้องครับบ่พลาดครับนี่ครับ โอ้แน่นอนอีหลีพันพันครับแต่ตัวหนึ่งเอ้า
นี่ครับตัวนึงครับ
นี่ <laughs> โอ้นี่ตัวหนึ่งครับเอามามามาเอาหาวิธีออกมาครับเดี๋ยวเบิ่งไกลๆก่อนจับไว้จับไว้จับไว้มันสิรุดมันสิรุด
อยู่ติจับไว้ก่อน
ดึงหางออกเลยดึงหาง
นี่ครับพี่น้องครับหางมันครับ
ดึงเลยดึงเลยดึงเลย
โอ้บ่กล้าดึงบ่ดึงมาเลย
ดึงมาจับ
จับบ่วงพร้อมจับบ่วงพร้อม
จับลักบ่วงออกมา
พี่น้องครับ อู้มันแท้มันแท้มันแท้ หลังสุดท้ายเอ้ยพี่หมู่ว่าแม่นนั่น
โอ้ หลังที่ 10ครับ
เอา มี10หลังแน่นอนครับพี่น้องครับพี่2ตัวครับโอ้
2ตัวครับ2ตัว
เขาตาขนาดมันตัว ป๊าดโถ หนูพุกอย่างนี้ครับโอ้เอา วิถีชีวิตครับพี่น้องครับวิถีชีวิต มันบ้านนะครับพี่น้องครับตัวผู้ตัวแม่วะ
โอ้ ออกจากหูเลยเนาะ ตัวผู้ตัวแม่นี่
เบิ้งเขียวครับพี่น้องครับ
เบิ่งหามันเบิ่งหามัน
โอ้ย
ตัวผู้ตัวผู้
ตัวผู้สันบานี่นะ
ชิวๆบ่วงออกชิว
บ่กล้าปล่อยบ่วงอย่าเพิ่งปล่อยบ่วงมันสิหลุด
มันสิรุด
ย่านมันหลุดมือ
โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวเฮา
ทำหลุดมือ
ย่านหลุดมือ
ปาดสองหลังเบิด สองอันตัวครับพี่น้องครับ
โอ้ยหลังสุดท้ายพอดีครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวมาโชว์ด้วยมาโชว์สองตัวด้วย
หลังสุดท้ายพอดีนี่
ให้พี่ให้น้องเบิ้งครับพี่น้องครับนี่ เบิ้งครับ หลังสุดท้ายพอดีมี10หลังในสองอัน สองตัวครับพี่น้องครับถือว่าประสบความสำเร็จครับพี่น้องครับ แน่นอนดีแน่นอนดีทีมงานเฮา
หนูพุกกันมาเนี่ย
เดี๋ยวอัน ไป ครับพี่น้องครับ ไม่ยัง
โอ้โห
กบใส่
ก็มีตุ่ม
กบยางครับพี่น้องครับ กบยางครับ คางคกนะครับขี่ข้างขากโอ้ยผมเป็นซากไป
ปลาพิโก
ปลาพริกเราพี่น้องปลาพริกเรา
อ่านเหยียบน้ำซ้ำพี่น้องครับ
เพื่อมาล้างตัวพริก ใช่ไหมเถอะ หลังนึง
โอ้ยมาขับมาคืนเนาะพี่หมู่ก็พยายามถ่ายให้ไม่ดีสุดเนาะพี่น้องเนาะอยากให้พี่น้องอยากให้พี่อยากให้น้องมือ หลังสุดท้ายเป็นไงครับ
โอ้หลังมือไทย
ลั่นบ่
บ่ลันเลย
บ่ลั่นเลยโอ้แสดงว่าหนูบ่ผ่านเนาะ
บ่ลัน ดูบ่พัน
หนูบ่ผ่านครับพี่น้องครับแสดง
แม่ผู้ใดนี่
เบ็ดปลาไหลก็มีครับ
แต่ไปติดกบติดกบเอ้ยแม่นติดกบติดหนูมาแล้วครับพี่น้องครับ
เบียดผู้ใดวะ
เบ็ดกุยละ
เขาลักยามบ่เฮา
มีหลักยามห้างยังบ่มีเงี้ยกูบ่มีใส่เงี้ย
ผู้ใดมาใส่เบรกก็คิดดีนะครับพี่น้องพี่ทีมงานเดอะสตาร์บ้านนอกลากยามอย่างเดียวครับพี่น้องครับ
เบ็ดทั้งเจ้าของเอง
โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยว ไปลังต่อไปลังนี้เป็นยังไงลังนี้เหี่ยวตีบ่ได้ตี
หลังนี้เหี่ยวหลังนี้เหี่ยว
โอ้ยเป็นก้าวไปลังต่อไปครับพี่น้องครับ
เป็นเงาอันต้นเท้าอย่างเงี้ย
โอ้ย้อนอยากให้พี่ให้น้องเห็นครับพี่น้องครับ นี่ครับเฮาได้อัน10หลังได้2ตัวครับพี่น้องครับ นี่ให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ
ถื อว่าหนูหลายอยู่ครับถือว่าหนูมันหลายอยู่ครับ
มันยังอุดมสมบูรณ์อยู่เนาะ
มันยังอุดมสมบูรณ์อยู่ครับ
บ้านเฮามันยังถือว่า บ้านมันยังอุดมสมบูรณ์อยู่ครับมีสัตว์ป่าสัตว์มีหนูมีอย่างอยู่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ได้ตัวบักใหญ่ครับพี่น้องครับเฮาสิไปเฮ็ดมื้อเช้าเนาะให้เป็น อาหาร
เมนู อาหารเช้า
อาหารเช้าครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิเป็นเมนูหยังก็
น้องท่าใจ
ค่อยว่าสิ ค่อยเบิ่งค่อยไปติดตามกันคลิปต่อไปนะครับพี่น้องคลิปนี้พี่หมู่ก็สิเอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องครับโอ้ได้2ตัวบักใหญ่ครับพี่น้องครับอย่าให้เบิ่ง ป๊าดโธ่ แน่นอนอีหลีทีมงานเฮาถือว่าสุดยอดนะครับพี่น้องครับ นี่ คิงเดอะสตาร์บ้านนอกครับพี่น้องครับ เคเดอะสตาร์บ้านนอกครับพี่น้อง แล้วก็เสื้อขาวๆนี่แม่นน้องสลาน้องคิวเดอะสตาร์บ้านนอกแม่นผมพี่หมู่เดอะสตาร์บ้านนอกครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องครับโอ้ถือว่าสุดยอดครับมื้อนี้เป็นไงได้พัน แน่นอนบ่
ถือว่าผ่านครับผ่าน ถือว่าผ่าน
ถือว่าผ่านครับพี่น้องครับ
ในสองตัวครับ
10 หลังในสองตัวนะครับเฮาแบบว่าเฮาใส่แต่ยามมื้อเว้นจะ6 โมงแลงเนาะ
ครับผม
หนูสิออกประมาณ2 ทุ่มพอดีนะครับพี่น้องครับ เฮาก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับพี่น้องครับโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> เอาไว้ส่ำนี้พี่หมู่เฮ็ดแบบนี้ย่านพี่น้องบ่เห็นครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เดี๋ยวเฮาไปติดตามคลิปหน้าอย่าลืมนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวพี่หมู่สิเฮ็ดอันเมนูหนูหยังเกาะ หนูอบปี๊บบ่
หนูอบปี๊บครับ
หนูอบฟางหรือว่าหนูอบปี๊บนะครับพี่น้องครับกับทีมงานเฮานี่แหละโอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ